มาถ่ายแล้ว อี พี สองถักเปียต่อเลย รู้ไหมทำไมเราถึงต้องแก้เพราะว่ามันพโยขึ้นมาใช้คำว่าพโยมาเนาะถ้าคิดยังไม่จุดเราก็จับเอาน้ำมากินนี่แหละ เราระแวงพี่ฉันมากเลยเพราะฉันไม่เคยคิดอะถ้าเราอยู่คนเดียวเราจะถ่าย TikTok ไปแล้วโอ้ฉันไม่ฉันไม่ได้เล่น TikTok เลย โอ้ผมฉันไม่เท่ากันนะ เออเท่ากันแล้วโอ้เนาะอย่างสีเหลืองดีกว่าเพราะมันไม่มีสีน้ำเงินสีเหลืองสีเทสีแกงไฮเอ็นอยู่แล้วเมื่อกี้เพิ่งไปดูคลิปที่กวนไฮเอ็นมา แบบนี้ได้เนาะแต่เราเนี่ยถูไม่ได้นะสิ ถ้าพรุ่งนี้เราก็ต้องถักยาวนั้นเราตื่นมาก็ถักผมอาบน้ำน่าจะดีกว่า อะไรอะไรก็ว่าไปฉันไม่ฟังฟังเพลงมาฉันไม่เข้าใจฉันฉลาดเป็นไหมพี่เที่ยวตรงนี้มันก็โดนแล้วนะเหลือขั้นตอนสุดท้ายติดกิ๊บเดี๋ยวไปเอากิ๊บก่อน นี่อันนี้เราจะติดกิ๊บอันนี้ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเพราะกล้องมันเป็นอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวอันนี้กล้องก่อน เนี่ยกล้องตรงอันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะกล้องข้างบนโทรศัพท์ มันเป็นอะไรนะตรงนี้เนี่ย คือเข้าค่ายทุกคนไม่ต้องเอากระเป๋าไปของเราเรายังอยู่ปสามปีหน้าไม่นะฉันตั้งใจแล้ว เขาบัว ว่า ห้อง ไหน มี นอนเดี๋ยวมานะคะทุกคนคือทุกคนขอแก้ผมได้ไหมต้องไปซื้อเราไม่ได้หมายถึงเลยเรื่องต้องไปซื้อไข่ให้แม่ไม่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายอีกบ๊ายบายได้เอ๋มาแล้ว เราซื้อ เราจะสั่งจะโยยานวดมาจะยานวดมายานวดค่าสิบบาทเองยานวดแต่ คนอาจจะเห็นในภาพจริงก็ได้เพราะว่าน่าจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่ออิงในโรงเรียนฉันในห้องเรียนฉัน เขาอาจจะรู้ก่อนก็ได้นะ ตัวนี้ยางอันนี้มีอยู่แล้ว เราอยากได้ที่ใส่มากเราไปใส่สี เพราะที่ใส่สีมันแตกอยู่แล้ว และก็ยานวดอันนี้อันนี้คือยานวดนะคนเข้าใจนะแต่เข้าใจผิดนะว่ามันเป็นอันนี้ มันเป็นยานวดอันนี้ นะ ยานวดทุกคนอาจจะอ่านเราก็อ่านไม่ออกไปกันภาษาอังกฤษอะ เหลือตังค์อยู่หกบาท ไม่มีส่วนลดเลยเลย แต่มีสิบบาทไหม มันมียางดำด้วยแต่เราไม่เอายางดำมา สีมันแตกต่างนะทุกคนมอง เราชอบแกะอันนี้มากเลยทุกคนลองดูแบบ ดึงแบบนี้คือผิดนะถ้าทุกคนดึงแบบนี้ ผิดเลยอืมอ่ะพอดึงก็หลุดนะ แม่มา จืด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  มันแค่ยี่สิบเก้าเองอ่ะ อืมอย่าไปซื้อยานวดนะอย่าซื้อยานวดอย่าซื้อสาผม สาผมอีก ทุกคนคนอาจจะฟังไม่ออก วิธีออกเราจะไม่ได้นี่ฉันพี่หมูหมี นี่อันนี้นะ เราจะแบบชี้ยาให้ทุกคนดูอันนี้ อี พี ต่อไปแน่นอนนี่นะทุก คนทุกคนจะ เห็นด้ามตรงนี้ ตรงที่มันแหลมแหลม ตรงนี้เลยอย่างแรกแบบนี้ไปจับตรงที่ด้ามแหลมแหลม และก็จับอันข้างล่าง แล้วก็ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นขอต่อ อี พี หน้านะบ๊ายบาย โอเคไหมต่อ อี พี หน้า